นี่ปลาเนี่ยเขย่ายอนินตัวหนึ่ง ปลากาหนึ่งตัว เพียนตัวใหญ่เพียนตัวใหญ่ เพียนตัวใหญ่ โอ้ ปลา ปลากาเขย่างอแต่คุณปลาเก็ดแดง
เกาะได้จังว่าป่ามาติดมาตัวนึง เกาะต่อ แน่เว้ยละติ ไง เราเนี่ย
เป็นโน้นแหลมไปพูน แหลมไปพูนแล้วก็อัดเอาไปเลย
มังกระจามิ
โอ้ยไปแล้วตะเพียน เหลือหนึ่งตัว มันถือนอกยอนั่น ไตยอตัว ไตยอ เกาะเงือก ลุด ไม่ได้พ่อแล้วกันถึงไตยอ กันเกาะแผงนั่นอยู่โอ้ยมาทางนี้ก็ได้จับได้จับให้ นั่นเก็ดแดงไง โอ้ตัวนี้ครับ ลุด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  จับอยู่บ่จับอยู่ไหมเดี๋ยว จับที่มาอยู่นั่นเนี่ยดินแหนงเดี๋ยว
โอ้เรียนแล้วเว้ย
เพียนตะเพียน โอ้ มาอีกแล้วโอ้นินนินนิน นินนินนิน นี่ปลาเนี่ยเขย่ายอนินตัวหนึ่ง ปลากาหนึ่งตัว กา
ปากกา โอ้
มาอีกแล้ว
แล้วเห็นแล้วละงูมันมา
กา ครับหลายหลีถือเที่ยละหาตัวก็มี
ไงตัว 30-40 โลพุ่นน่ะ
เออ ขายได้บ่ล่ะครับ ปากกาน่ะ โอ้13 บาท
ว่าจะมันมีราคาบ่แม่นติ ว่าแต่ป่านี่มันมีราคา
อ๋ออ๋อ
อีกแล้วมาอีกแล้ว
อ๋อ นินนินนินเห็นบ่ นิน
ทางแล้ว
นินครับนิน มาอีกแล้วครับแต้มที่3แล้วครับ แต้มที่4
แล้วมันเริ่มแล้ว
เพี้ยนเพี้ยน
หวยโค้งไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปลาเพี้ย <laughs> ปลากาสองตัว
โอ้ป่านั่น แม่ที่สวยเลย
สองตัวเลยครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊กปุ่นปลาคอใหญ่แล้วเนาะ สองตัวเลยปลากา
มันดิ้นหนีด้วยป่าน่ะ
ไม่บ่เหลือแล้วยกยกยกแล้ว ฮะ มาแล้วตะเพียนหนึ่งตัว ตื่นว่าที่บ่ถือปลา เอามูรอดหน่อยก่อนไต่ย้อน หลังทับมันเดิน ปากกากับตัวนี้ครับคุณ ของตัว
สองตัวเลยเด้
ก็
เอ้มักมักหัวนะ
หลายปลาเนี่ย ปีนี้ หลุดกักสลัดยังไงก็บ่หลุด ถ้าได้เกาะแล้ว
บานเลยเด้ บันเขาไปเลยเด้เนี่ยเอ้า ขึ้นเดี๋ยว ขึ้นน่ะ <laughs> เอ๊ะ
เข้าเหงือกเลยครับ นั่นเลย ตั้งเทิดหยาเนี่ยถือ
เดี๋ยว ตามท้องน่ะ
ยกดูยกป่าเบิ่งดู โอ้ได้หลายแล้วมือเนี่ย
แม่เราใส่ป่าด้วยนะ
ได้แล้วได้หลายแล้ว
ว้า
หมานแล้ว
ยกใส่ป่าวะเนี่ย
ถือดู
ยกไปเยอะอะไรอ่ะ
เพี้ยนเพี้ยน มาอีกแล้วหนึ่งตัว ปากกา
แค่ป่านี่แค่พัก
แพก็ดี คือปลาตะเพียนนั่นแหละมันอยู่ในวงเดียวกันกับปลาตะเพียน
มันอยากผู้ให้นะ
มันหนักตัวดำแต่ว่าเห็ดแล้วไม่ได้ดำเด้
ไปกันไปสุดท้ายกันที่นี่
เบื่ออยู่ไปไม่รู้ละ อ่ะ ปลาสูบปลาสูบ อ๋อถือไตเนาะ รอดครับ โอ้โอ้โอ้
ไป
ตายยังโด โด ยายติง
สร้างเจ้า
ยายติงถึงปลาโดครับดินต่ำๆเลย สองตัวแล้วดิ
ตัวออกไปเลย
ปลาโด
ยองย้อขาด
ขาดเบิดเลยเนาะ ง่วงแล้ว นี่มันก็ได้แต่ ปลาสูบ
โอ้นี่ก่อนนี่มันการขาดได้สิเนี่ย
ขาดแล้ว
โอ้ด้านหลังนั่น ก็ท่านได้ไปไกลเนาะ นี่มาเปลี่ยนบ่ล่ะ
จุดแดง
อยู่ไม่อยู่
ถึงไม่ง้ออยู่รอด ตุ๊บ อ๋อ เพียนเพียน เพียนหนึ่งตัว
ห่างหายไปนาน
อ่ะ เพียนตัวใหญ่เพียนตัวใหญ่ เพียนตัวใหญ่
ทันทัน
ตะเพียน อาจถือไปนิดนึงเนาะ มั้ง อาจถือไปนิดนึงไหมเป็นเปียนเนี่ย อ๋อสูบ กระสูบกระสูบ
ดึงไม่อยู่
หลุดตับ มุดหัว ข้าเหงือกแล้วบหลุดตับ กระสูบอ่ะ
เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
เหงือกมันใหญ่ดิ ปวดยังไม่อยากหลุด
คุณไม่ได้เอาลงกันยาก
เหงือกมันใหญ่ สูบขาว เก็ดแดงเก็ดแดง อยู่ข้างนอกหรือ
ป่าน้ำมาก
โอ้กำมังไง
นั่นจะมองกันละโบโบไก่นั่น
โอ้มาแล้ว ปากกามาอีกแล้ว
อะไรป่านี่จะไม่กันนะ
ลด กิ่งมากิ่งมา กิ่งมา
เราก็เต้นน้ำแข็งก็
นกเขาลอกครับ ปล่อยนก คันบ่เอาออก เพิ่นก็ปล่อยให้มันตายคารอบนี่นะครับ นกยางเลาะฟังแล้วเขารอบ
แล้วก็เลยแต่ที่ของเขาไม่ได้เนี่ย
เสียนเบียบครับพายป่ามาแล้วคุณ ยกคนละฟัง รอบแรกอ่ะ สุมนั้นได้บ่
ได้มีจอมันถึงดี
เต้โอ้สุมเดียวซิลลี่มาเดี๋ยวป่านเมื่อวันเขามาอวดก่อนเหรอ เอาเบิ่งดูซิลลี่เอ้ยเสียนเบียบดู โอ้ ปาด ตั้งป่านิ้นตั้งป่าโอ้
เอาแต่ปลานิลเนาะ
ป่านิ้นกระไหลพี่
โอ้ยพวกนี้จอมถือเจ้าโคกอยู่
โอ้ นี่ยาย ติ๋ง แต่คักแต่ละเซลลี่เอ้ยมาเบิ่งป่าเขาด้วย ว่าโตได้หลายแล้วเขาได้หลายกว่าอีก
เดี๋ยวเห็นดูกันนะ
ได้นิลใหญ่อ่ะ
ลิ้นก็หลายโตพุ่นนะ เดี๋ยวเห็นอยู่ตักดูอยู่ด้านนั่นวะ
ตักดูอยู่หากว่า
บ่มีปลานิ้นคือเจ้า
ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ไผอวดไผอวด
มาเบิ่งดูป่ามาอวดกันด้วย
อุ้ยจู้ได้ค่ะ
อุ่นเซลลี่กับพายมาแต่ว่ามาเบิ่งป่าเขาก่อน
โอ้นี่มีปลานิลนะตัวใหญ่วะ
ไม่ใช่จอมไปรัดน้ำไม่ใช่จอมเหรอ
ไปพูดละ
คือกูเศร้าแล้วจ้ะ
พูดอ่ะต้องป่าเขา
มุ้ยโจได้แหละ
เออเจนลีมันจะป่ามาอวดเขา เขาได้ปลาหลายกว่า
เนี่ยรู้ป่ะ
เออปลาเจนลีหลายกันแต่ว่าประสูเจนเบียบกับเจนเบียบหลายครับครับ
ผู้ใดเคยมาไปของเคยก็ เคยจัก
ยังหลายเลย
จะเป็น
ของยายเบียบได้12 โลครับเอาเทเลยปลาพูด
โอ้ยได้ 800นี่ก็รู้แล้วมันเกิดมาน้ำ
ของเจงลีได้ 8 โล
เอ้ยเดี๋ยวโทรมาเย็นหน่อยหวานนี่
ได้หลายครับ พูดนะ
หางงอยู่เลย
หมานครับเว้ย
เห็นละ
ว่าเดี๋ยวป่ามาอวดเขาเขาได้หลายกว่า
อันนี้มันเงี้ยของอะไรอยู่เนี่ย
แม่นั่นละ
ผู้ใดเอามาเทแล้วสันตรงนั้นลงไปอ่ะ
เยติงก็ได้6 โล 7 ขีดครับ ยังบ่ทันเที่ยงยัง5 โมงอยู่
เออ
ยังรุ่นได้ต่ออยู่ ยังบ่ทันเที่ยงครับมื้อนี้ได้ปลากัน
ไปรุ่น
นี่กลุ่มต่อครับเป็นยังไงสิหมาน
กำลังถือ
คือเก่าบ่ รุ่นต่อไป
จังหวะมันยุบ
มีเวลาอยู่
มันเงียบไปโดนแล้วเขา